ทีนี้ใน ระยะต่อมาเนี่ยอย่างที่อาตมากล่าวเบื้องต้นว่ายิ่ง เวลานานผ่านไปเราห่างพระพุทธเจ้าออกมา แล้วก็การศึกษาเล่าเรียนการปฏิบัติขยายวงออกไปเนี่ยเราต้องการสิ่งที่เป็นหลักเป็นเกณฑ์ ให้ชัดเจนมากขึ้น มีลำดับขั้นตอนที่มันซอยละเอียดขึ้น เราก็เลยมีการแบ่งลำดับ ออกไปให้ชัดยิ่งขึ้นอีกเพราะนั้น ในวิสุทธิเจ็ดเนี่ยในระยะหลังต่อมา ในคัมภีร์ซึ่งถือว่าอยู่ในพระไตรปิฎกเองก็อย่างคัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรคเนี่ย เป็นพระไตรปิฎกเล่มหนึ่งอยู่ในเล่มที่สามสิบเอ็ดเนี่ยก็จะมีการแบ่งซอยเรื่องญาณขึ้นมา แล้วก็คัมภีร์รุ่นหลังก็รับเอามาใช้วางเป็นแบบไว้อย่างคัมภีร์วิสุทธิมรรค แล้วก็คัมภีร์อภิธรรมมัตตสังหะซึ่งถือเป็น แม่บทเป็นหลัก ในการปฏิบัติ ในการเล่าเรียนศึกษาในวงการพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทเนี่ยยึดถือกันตามนี้ อันนี้ก็ มีการซอยที่สำคัญก็คือใน วิสุทธิข้อที่หก เรียกว่าปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิเนี่ย ตอนที่ว่าความบริสุทธิ์แห่งความอย่างรู้อย่างเห็นที่แน่วไปในทางเนี่ย อันเนี้ย ได้มีการซอยว่ามีญาณเกิดขึ้นหลายอย่าง ญาณในระหว่างนี้ทั้งหมดเรียกว่าเป็นวิปัสสนาญาณ วิปัสสนาญาณคือญาณที่เป็นวิปัสสนาหมายความว่าจะเป็นวิปัสสนาแท้นี่ก็คือมาถึง วิสุทธิข้อที่หกที่เรียกว่าปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิเนี่ยก็คือ ตัวปฏิปทานั้นคือตัววิปัสสนาเนี่ยมาเกิดขึ้นในตอนนี้ เพราะวิปัสสนานี้ก็เป็นตัวปฏิปทาเป็นทางปฏิบัติเป็นข้อปฏิบัติที่จะให้บรรลุจุดหมายเป็นตัวแท้ตัวจริงและวิปัสสนาก็มาเกิดขึ้นตอนนี้ นี้วิปัสสนาญาณญาณที่นับเป็นวิปัสสนาเนี่ย ท่านแบ่งซอยถึงเก้าอย่างด้วยกัน อาตมาก็เลยจะเอามา อ่านให้ฟังหรือเอามาพูดเล่าให้ฟัง อย่างที่บอกแล้วว่าอย่าไปมัวติดอยู่กับชื่อแล้วก็ไม่ต้องมา พะวงกับเรื่องจำนวนตัวเลขมากนัก วิปัสสนาญาณเก้า ก็เริ่มตั้งแต่หนึ่งอุทยัพพยญาณ แปลว่าญาณที่ยังรู้ถึงการเกิดขึ้นแล้วก็สลายไป หมายความว่าตอนนี้ ปัญญาจะพัฒนาถึงขั้นที่มองเห็น รูปธรรมนามธรรมเนี่ยเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไป เพราะตอนก่อนนี้ได้พูดมาแล้ว ว่าเราเนี่ยทิฏฐิวิสุทธิ์ก็มีปัญญาอย่างเห็นว่าสิ่งทั้งหลายเนี่ยเป็นเพียงรูปธรรมนามธรรมมองเห็นนามรูปมองเห็นตามสภาวะแล้วทำให้ไม่หลงติดในสมมติบัญญัติอันนั้นก็ เห็นเป็นนามรูปจริงแต่ว่า ยังไม่มองเห็น ความเกิดขึ้นดับไป ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เห็นไตรลักษณ์ให้เห็นอนิจจัง ตอนนี้มาถึงอุทยพยญาณเนี่ย ก็เป็นอันว่าได้มองเห็น อาการที่รูปธรรมนามธรรมเกิดขึ้นแล้วก็ดับสลายไปเกิดขึ้นดับไป เพราะอันนี้ ก็เกิดจากการปฏิบัติที่ว่าได้เอาสติไปกำหนดดูอารมณ์ปัจจุบันดูการที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ยจนกระทั่งเห็นความจริงของการที่มันไม่เที่ยงนั้น นี่ต่อจากการมีญาณเห็นการเกิดขึ้นดับไปแล้ว ก็ไปสู่ญาณที่สองถ้าเรียกว่าภังคญาณ ญาณอย่างเห็นความสลาย อันนี้ ก็ต่อเนื่องจากข้อที่หนึ่ง อย่างเห็นความสลายคือเห็นความดับ เมื่อกี้นี้เห็นความเกิดและความดับ เมื่อ ได้ใช้ปัญญาพิจารณาแล้วก็คอยตามดูรู้ทันสิ่งต่างๆเนี่ยต่อมาส่วนที่เด่นก็คือความดับ แล้วก็ปัญญาจะยังเห็นชัดในส่วนของความดับนั้น เพราะว่าคนเรานี่ ตามปกติคนนี่ จะมองตามสามัญ ของชีวิตปุถุชนเนี่ยไปยึดถือมองแต่การเกิดขึ้นใหม่ แล้วก็กลัวความสลาย อันนี้ ผู้ที่ได้ใช้ปัญญาพิจารณาตามดูรู้ทันก็จะค่อยๆมองเห็นชัด ความเกิดขึ้นความดับไปแล้วก็มาชัดในส่วนที่เป็นความดับไปดับไป ทีนี้เมื่อเกิดการเห็นความดับแล้ว ไอ้กิเลสเก่าของคนเรานี่ยังมีอยู่เพราะเรากำลังอยู่ในระหว่างปฏิบัติ ก็จะเกิดญาณประเภทที่เป็นถ้าเราพูดอย่างง่ายๆก็เป็นฝ่ายปฏิกิริยาตรงข้ามเกิดขึ้น ต่อไป จะเกิดญาณที่เรียกว่าพยญาณ พยญาณก็แปลว่าความอย่างรู้อย่างเห็นภัยหรือความอย่างรู้อย่างเห็นว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัว เพราะคนเราธรรมดานี่กลัวต่อการดับการสลายอย่างชีวิตนี่ถ้าสลายก็หมายถึงความตาย โดยมากคนเรานี่จะกลัวความสลายความแตกความดับ อันนี้พอมองเห็นความดับความสลายไปนี่ ก็จะเกิดความอย่างรู้อย่างเห็นว่า นามรูปหรือสภาวธรรมสิ่งทั้งหลายนี้ล้วนเป็นของที่น่ากลัวมองเห็นเป็นภัยไป พอเกิดความเห็นอย่างนี้แล้ว ก็จะสืบทอดไปด้วย ญาณข้อต่อไปที่เรียกว่าอาทีนวญาณ อาทีนวญาณก็คือการมองเห็นโทษ การมองเห็นส่วนเสียข้อบกพร่อง ก็คือการที่ มีปัญญาไปอย่างเห็นอย่างรู้ใน ข้อเสียข้อบกพร่องของสภาวธรรมทั้งหลายมองเห็นว่ารูปธรรมนามธรรมนี่ โอ้ที่เรายึดถือไว้แล้วมองแต่ในส่วนข้างดี หลงไหลยึดถือมัวเมาอะไรต่างๆนั้นสภาวะที่แท้จริงแล้ว เป็นสิ่งที่มีโทษ เป็นสิ่งที่มีข้อบกพร่อง ไม่น่าเอาไม่น่ายึดถือไม่น่าลุ่มหลงมัวเมา อันนี้มันจะเกิดความรู้สึกอย่างนี้ขึ้นมา อันนี้เป็นญาณ ในข้อ ที่สี่ที่เรียกว่าอาทีนวญาณ พระจึงจะทำให้เกิดความไม่ลุ่มหลงมัวเมา อันนี้จะเป็นเหตุให้เกิดญาณข้อต่อไป เป็นข้อที่ห้าเรียกว่านิพพิทาญาณนิพพิทาญาณก็ความหยั่งรู้ที่ทำให้เกิดความหน่าย ความหน่ายความ ปล่อยออกไปได้ ในเมื่อเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายนี้ มีส่วนที่เป็นโทษมีข้อเสียข้อบกพร่องต่างๆแล้ว แล้วก็ไม่ควรจะลุ่มหลงมัวเมาไม่น่าเอาไม่น่าเป็นมันก็เป็นธรรมดาที่จะเกิดความหน่ายออกไป ที่เคยยึดเคยติดผูกพันก็จะหน่ายออกมาตอนนี้ก็จะเป็นญาณที่ทำให้เกิดความหน่ายซึ่งเป็นต้นทางที่จะทำให้เกิดความเป็นอิสระสลัดตัวออกมาได้แต่ตอนนี้เรายังถือว่า เป็นญาณประเภทปฏิกิริยาอยู่ เพราะว่ามันเหมือนกับว่า เคยยึดถือเคยหลงมาตอนนี้พอเห็นความจริงแบบนี้กลับเหมือนกับจะแล่นเป็นทางตรงข้าม นี้ความแล่นไปในทางปฏิกิริยานี้ก็ยังมีต่อไปอีก ต่อไปก็จะมีญาณตามจากนิพพิทาญาณที่เป็นความหน่ายนั้นมาเป็นมุญจิตุกรรมยตาญาณ มุญจิตุกรรมยตาญาณแปลว่าความหยั่งรู้ ที่ทำให้เกิดความปรารถนาจะพ้นไปเสียอันนี้แหละพอหน่ายแล้วทีนี้แรงขึ้นไปอีกก็คืออยากจะพ้นไปซะเลยอยากจะหนีอยากจะหลุดอยากจะพ้นไปอยากจะเป็นอิสระจากสิ่งเหล่านั้น อยากจะเป็นอิสระจากนามรูป จากรูปนามทั้งหลาย แล้ว ต่อจากนั้นเมื่ออยากจะพ้นอยากจะหลุดไปก็ต้องหาทางออกว่าจะพ้นโดยได้อย่างไร เมื่อคิดหาทางออกพิจารณาหาทางที่จะพ้นไปเสีย ก็พิจารณาทบทวนอีก ก็นำ รูปธรรมนามธรรมหรือสังขารทั้งหลายนั้นมาพิจารณาด้วยปัญญาที่รู้เข้าใจความจริง ตอนนี้ปัญญาที่พิจารณาเหมือนกับทบทวนความจริง ปัญญาที่พิจารณาเหมือนกับทบทวนความจริงของสภาวธรรมของสังขารหรือรูปนามนี้ก็เป็นญาณอีกอันหนึ่งเรียกว่าปฏิสังขาญาณ พอปฏิสังขาญาณพิจารณาทบทวนความจริงแล้วก็จะทำให้เกิดความหยั่งรู้ขั้นต่อไป ความหยั่งรู้ขั้นต่อไปนี้จะหายปฏิกิริยา จะเกิดภาวะ ที่มาจากญาณที่เรียกว่าสังขารุเปกขาญาณสังขารุเปกขาญาณ ก็คือญาณที่ทำให้ วางใจเป็นกลางต่อสังขาร ตอนนี้มีความหยั่งรู้ที่ถึงสัจธรรมมากขึ้น เพราะว่าเมื่อพิจารณาถึงความจริงอย่างแท้จริงแล้วเนี่ย มันก็จะไม่มีปฏิกิริยา ก็มองเห็นว่า รูปธรรมนามธรรม สังขารสิ่งทั้งหลายเนี่ยมันก็เป็นไปตามสภาวะเป็นไปตามธรรมชาติของมันมันเป็นของมันอย่างนั้นเอง เพราะนั้นไม่ใช่เรื่องที่เราจะไป มีปฏิกิริยาทั้งสองด้านจะไปยึดไปถือไปจับไปเอาเป็นของเรามันก็เป็นไม่ได้มันก็ไม่ถูกต้องแต่ว่าจะไปเกลียดไปชังไปหน่ายไปแหนง อะไรต่อมันมันก็ไม่ถูกต้องเหมือนกัน ฉะนั้น ก็จะเกิดการวางใจอย่างถูกต้องต่อสังขารต่อรูปธรรมนามธรรมทั้งหลาย อันนี้คือภาวะที่เรียกว่าสังขารุเปกขาญาณญาณที่ทำให้เกิดการวางใจเป็นกลางต่อสังขารทั้งหลายอันนี้เรียกว่าตอนนี้วางใจได้ถูกต้องพอดีแล้ว แต่ก่อนนี้ ตอนต้นทีเดียว ก็รักใคร่ลุ่มหลงยึดถือไปตาม มัวเมาไปตามถูกมันชักจูงไปตอนนี้ ต่อมาก็เกิดปฏิกิริยาอยากจะผละจะหนีรังเกียจ นาย ต่อมาถึงตอนนี้เกิดความรู้จริงถึงขั้นสมบูรณ์แล้ววางใจเป็นกลางว่ามันก็เป็นไปตามสภาวะของมัน อันนี้พอวางใจเป็นกลางได้เนี่ย จิตก็จะ เห็นทางเป็นอิสระ คือมันพร้อมที่จะเป็นอิสระ การที่วางใจเป็นกลางโดยเข้าใจเท่าทันความจริงวางใจถูกต้อง มันก็โน้มไปสู่ความเป็นอิสระ โดยที่จะเข้าถึง สัจธรรมที่แท้จริง ตอนนี้เราจะได้ มาถึงขั้นที่เกิดญาณอันใหม่เป็นข้อสุดท้ายข้อที่เก้าในวิปัสสนาญาณ เรียกกันง่ายๆว่าอนุโลมญาณหรือเรียกเต็มว่าสัจจานุโลมิกญาณแปลว่าญาณที่สอดคล้องกับการที่จะได้เห็นสัจธรรม หรือว่าญาณที่สอดคล้องกับการหยั่งรู้อริยสัจ เพราะว่าเมื่อใจวางถูกต้องแล้ว เห็นความจริงถ่องแท้ มันก็มีความพร้อมสอดคล้องกับการที่จะเข้าถึงสัจธรรมโดยสมบูรณ์อันนี้ก็เป็นอันว่าจบวิปัสสนาญาณเก้านี่คือเป็นการซอย ให้เห็นรายละเอียดของ วิสุทธิข้อที่หกอย่างเดียว อันนี้วางเป็นหลักกันมาเรียกว่าวิปัสสนาญาณเก้า มีเก้าประการนี้